สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีก่อนหน้านี้ ที่แม่น้องชมพู่ได้ออกมาพูดถึงประเด็น ทางฝั่ง FC ของนายชัยพล ได้มีการสงสัย เรื่องที่ว่า แม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ ในวันที่ลูกนั้นเสียชีวิต แล้วแม่นั้นได้มีการขายโทรศัพท์ทิ้ง จากประเด็นนี้ แม่ของน้องชมพู่ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า โทรศัพท์ของแม่นั้นมีอยู่3เครื่อง และเครื่องเก่านั้นก็ยังอยู่ ข้อมูลก็ยังครบถ้วน และได้ให้ข้อมูลในมือถือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปครบหมดแล้ว และเครื่องเก่าก็ยังอยู่กับแม่ไม่ได้ไปไหน ซึ่งจากประเด็นนี้นั้น หากเราย้อนกลับไป ในช่วงที่มีข่าว เป็นประเด็นการสงสัยนายชัยพล ในช่วงแรกๆที่ได้มีการออกสื่อ ในช่วงนั้นทางข่าวอมรินทร์ทีวีก็ได้มีการออกสื่อในเรื่องนี้ โดยประเด็นที่นายชัยพลได้มีการสงสัยแม่ ส่วนนางแตน คนที่เป็นพี่สาวของแม่น้องชมพู่ ก็ได้มีการสงสัยแม่น้องชมพู่เช่นกัน โดยได้มีการเบี่ยงประเด็นไปทางแม่น้องชมพู่ ในเรื่องของโทรศัพท์มือถือใหม่ และเรื่องของพิรุธที่มีการนำเสื้อใส่กระเป๋าเป้ เหมือนเป็นการรู้อะไรล่วงหน้าบางอย่าง โดยนางแต่นนั้นได้มีการแฉแม่น้องชมพู่ โดยบอกว่าแม่น้องนั้นได้มีการเปลี่ยนมือถือใหม่ ในวันลูกตาย ซึ่งในช่วงนั้น คงเป็นปริศนาและเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง แม้ว่ามันจะผ่านมาแล้วร่วม2 เดือน และแม้กระทั่งคนในครอบครัวในช่วงนั้น ซึ่งวันที่ 9 กรกฎาคม 2563 จะเป็นการสาดโคลนใส่กัน และเริ่มสงสัยกันเอง ภายในครอบครัว ระหว่างแม่น้องชมพู่กับนายชัยพล ซึ่งผู้สื่อข่าวก็ได้มีการนำเสนอข่าวไป โดยผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีได้มีการสรุปข้อสงสัย ทั้งสองฝ่ายในวันที่ 8 กรกฎาคม 2563 โดยได้มีการสรุปประเด็นที่มีข้อสงสัย โดยทั้งสองฝ่าย โดยทางฝ่ายแม่น้องนั้น ได้มีการตั้งข้อสังเกตว่า สดิ้งได้มีการไปหาน้องชมพู่ที่บ้าน ของนายชัยพล ส่วนนางแตนนั้น ได้มีการอ้างว่า นายชัยพลได้มีการอาบน้ำอยู่ นายชัยพลบอกว่า ออกจากบ้านก่อนที่น้องสดิ้งจะมาหาข้อมูลมันก็เลยมีการคลาดเคลื่อนกัน ซึ่งข้อมูลในการให้การแต่ละครั้ง มันไม่ตรงกัน บางครั้งนางแตนก็ได้บอกว่า นายชัยพลได้มีการอาบน้ำอยู่ อีกครั้งหนึ่งก็บอกว่า นายชัยพลนั้นได้ออกจากบ้าน ก่อนที่น้องสดิ้งจะมาหาอีก ซึ่งเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อน ส่วนแม่น้องชมพู่ก็ยังมีการถามว่า แล้วมีการรู้เรื่องที่น้องชมพู่ได้มีการหายตัวไป ก่อนที่จะมีการไปรับพระ ได้อย่างไร นายชัยพลก็ได้มีการตอบว่าไม่จริง พระจำคาดเคลื่อน ส่วนแม่น้องชมพู่ก็ยังมีการถามอีกว่า การเดินทางของนายชัยพลไปวัดมันนานผิดปกติ นายชัยพลก็ได้มีการตอบว่า มีการแวะทักทายชาวบ้าน ขับรถไม่เร็ว แม่น้องชมพู่ก็ยังมีการสงสัยอีกว่า นายชัยพลไม่มาเผาศพ ส่วนนายชัยพลก็ได้มีการแย้งตอบกลับว่า มาร่วมงานโดยได้มีการทำหน้าที่นำน้ำมะพร้าวมาล้างหน้าศพ ส่วนประเด็นที่นายชัยพลได้มีการสงสัย แม่น้องชมพู่โดยได้มีการเปิดเผย พูดผ่านสื่อบอกว่า กรณีการจัดกระเป๋าเสื้อผ้า ขึ้นไปตามหาน้องชมพู่ ตนนั้นยอมรับว่ามีความสงสัย เพราะตนได้มีการได้ยินว่า มีการเตรียมลิ้นจี่เอาไว้ ซึ่งในตอนที่นำกระเป๋าขึ้นไป ตนไม่เห็นลิ้นจี่ แต่แม่น้องกลับให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่า ไม่ได้เอาลิ้นจี่ออก เพราะมันเน่าแล้ว และตนไม่เคยปรึกษาเรื่องนี้กับใคร ยอมรับว่าตอนที่คนมาบอกว่าเจอรองเท้า ก็ไม่คิดว่าสภาพของน้องเป็นอย่างไร และไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารองเท้าเป็นของใคร อีกอย่างตนไม่คิดว่าสภาพของหลานที่เจอ จะเป็นแบบที่พบ ตนแค่คิดว่าน้องอาจจะมีอาการอิดโรย และอ่อนแรงไม่ได้เสียชีวิต แต่สิ่งที่เห็นคือไม่คิดว่า จะมาเจอแบบนี้ ซึ่งทุกคน ก็ได้โยงไปถึงสิ่งลี้ลับ ที่มีการพาหลานไป ก่อนที่สงสัยแม่น้องนั้น สงสัยที่สุดก็คือลิ้นจี่ เหมือนมีการเตรียมของไว้หลายวัน ตนไม่เคยเห็นหรือทราบ เรื่องของการเตรียมกระเป๋า มาทราบอีกทีก็ตอนที่พ่อน้อง เอามาให้ดู ไม่ได้มีการเปิดกระเป๋าดูว่ามีอะไร และถ้าหากกระเป๋าใบดังกล่าวมีการเตรียมไว้นาน มันแปลกแน่นอน ซึ่งยังไม่มีคำตอบนี้ว่า แม่น้องนั้นจะตอบว่าอย่างไร ในการเตรียมกระเป๋าไว้ก่อนทำไม ส่วนนางแตนนั้นได้มีการเปิดเผย เรื่องของการเตรียมกระเป๋าให้ ในวันพบศพของน้อง ซึ่งนางแตนได้บอกว่าสิ่งของในการเตรียม ดูแล้ว ไม่จำเป็นเท่าที่การเตรียม เรื่องของทางการแพทย์ เพราะเด็กได้หายไปตั้ง4 วัน ก็พยายามคิดในแง่ดี ว่าพ่อแม่คงอยากให้จะมีการเปลี่ยนเสื้อผ้า และไม่ทราบว่าพ่อแม่เด็ก ได้มีการเตรียมกระเป๋า ใบนี้ไว้นานหรือยัง และไม่ได้มีการสังเกต ตนได้มองว่า ไม่จำเป็น เรื่องเสื้อผ้า หากเป็น เรื่องน้ำ ของกิน เรื่องนม ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า และประเด็นนี้ที่นางแตนได้มีการพูดถึง ในประเด็นที่มีการสงสัยแม่น้อง โดยได้บอกว่า ตนได้ทราบว่า สาวิตรีได้มีการเปลี่ยนโทรศัพท์ ก่อนที่จะมีการเผาศพน้อง แต่เบอร์ก็ไม่ได้เปลี่ยน ซึ่งตนก็ไม่แน่ใจ ในเรื่องของสายปริศนา แต่ก็เหมือนว่า มีคนรับสายปริศนาอยู่ และไม่แน่ใจในรายละเอียด ส่วนตัวก็เคยรับโทรศัพท์ของน้องสาว ครั้งหนึ่ง แต่ไม่ได้เป็นสายปริศนา เพียงมีคนโทรศัพท์มาให้คำแนะนำ และตอนนั้น ที่นายชัยพลได้มีการสงสัยแม่น้อง ยายสมควรก็ได้มีการออกมาชี้แจง โดยบอกว่าประเด็นที่ได้มีการจัดกระเป๋า ให้กับนายชัยพลขึ้นไปนั้น ทางครอบครัวก็ได้มีการจัดกระเป๋าให้กับนายชัยพล เพราะคิดว่าน้องชมพู่นั้นยังมีชีวิตอยู่ และถ้าเจอน้อง ถ้าน้องหิวก็จะได้เอาขนม เอาน้ำดื่ม เอาผลไม้ให้น้องกิน ซึ่งในช่วงนั้น จากการสงสัย และการแฉ ของนางแตน และนายชัยพลนั้น ได้ทำให้ผู้คน ได้มีการหลั่งไหลไปเทใจ ให้คะแนนสงสารกับนายชัยพล ส่วนทางฝั่งแม่น้องนั้น ได้มีการเข้ามาถล่มยับ โดยที่ไม่ได้ฟังเหตุผลอะไรเลย และก็เป็นเพียงการแสดงการน่าสงสาร ที่มีการร้องไห้ มีการพูด เหมือนตนเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ และเป็นคนที่รักหลาน และมองว่าจะไม่มีการทำกับหลานได้ และแล้ววันนี้นายชัยพลก็ได้กลายเป็นผู้ต้องหา และเป็นคนที่ต้องสงสัยของคดีของน้องชมพู่